4 ศัตรูตัวฉกาจเลยนะครับที่ทำให้เราอ้วนป่วยแก่เร็วนะครับแบบไม่รู้ตัวนะครับ อันแรกคือ stress หรือความเครียดก่อน ความเครียดมันก็เป็นอะไรที่แบบใครๆก็ต้องเจอไหมสังคมเดี๋ยวนี้ก็มีเรื่องเครียดปกติเนี่ยทำไมความเครียดถึงมีผลต่อความอ้วนทำไมความเครียดถึงมีผลต่อการเป็นโรคเบาหวานความดันไขมันหัวใจมะเร็งนะครับผมมีงานวิจัยด้วยทีมงานยกงานวิจัยมาเลยนะครับเป็นงานวิจัยที่ตรงไปตรงมาอ่านปุ๊บ get ตั้งแต่หัวข้อยังไม่ต้องไปดูไส้ในเลยนะครับหัวข้อเนี่ยมันขึ้นมาเลยว่าเวลาที่เราเนี่ยมีความเครียดเรื่องอะไรอย่างเช่นบางคนเสพข่าวสื่อโซเชียลเสพข่าวโควิดเสพข่าวดารานะครับมีมือที่3เสพข่าวอุบัติเหตุเสพข่าวอะไรก็ตามนะครับหลายคนก็บอกว่าเป็นการเสพข้อมูลผมบอกว่ามันไม่ได้เข้ามาแต่ข้อมูลเวลาที่เราเสพข่าวอะไรก็ตามหรือเรามีความเครียดแม้แต่ในเรื่องการทำงานเรื่องเรียนอะไรก็ตามไม่ขอให้เป็นความเครียดเถอะไม่ว่าความเครียดนั้นจะเกิดจากสิ่งที่เราทำอะไรก็ตามผลสุดท้ายความเครียดเนี่ยถ้ามันสะสมในร่างกายเยอะๆแล้วเราไม่ไปปลดปล่อยโดยการออกกำลังกายบ้างไม่ไปปลดปล่อยโดยการไปดูหนังตลกบ้างไม่ไปปลดปล่อยโดยการนั่งสมาธิเล่นโยคะหรือว่าไปขยับแข้งขยับขาหรือออกจากสื่อโซเชียลบ้างสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเห็นไหมครับหัวข้อก็บอกแล้วว่าเวลาที่เรามีความเครียดเรื้อรังจะทำให้เราอ้วนขึ้นดังนั้นเห็นไหมว่าหลายคนอุตส่าห์ออกกำลังกายสักพักหนึ่งผอมแล้วก็กลับมาอ้วนอีกหลายคนอุตส่าห์คุมอาหารสักพักหนึ่งผอมแล้วก็กลับมาอ้วนอีกเพราะว่าความเครียดที่สะสมเนี่ยมันจะพยายามต่อต้านเน้นเลยนะคำว่าต่อต้านดังนั้นใครก็ตามที่เคยมีประสบการณ์ว่าเครียดทีไรหิวบ่อยทุกทีเครียดทีไรนะครับอยากกินข้าวแป้งน้ำตาลเยอะๆทุกทีเครียดทีไรรู้สึกว่าอยากกินน้ำหวานชาไข่มุกกาแฟหลายคนบอกว่าทำไมมันถึงเกี่ยวกับเรื่องแก่เร็วนะครับผมอยากจะบอกแบบนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่ความเครียดทำให้เรากินบ่อยพอเรากินบ่อยๆเสร็จปุ๊บโดยเฉพาะข้าวแป้งน้ำตาลทำให้เราเกิดไขมันสะสมและอ้วนขึ้นใช่ไหมเขาบอกว่าไขมันในช่องท้องจะกระตุ้นพวก factor ต่างๆหรือว่าสารเคมีบางอย่างในร่างกายที่เกี่ยวกับการอักเสบจะเพิ่มมากขึ้นพอเพิ่มมากขึ้นเสร็จปุ๊บมันก็เลยไปทำให้คอลลาเจนเนี่ยเบรกตัวก็คือคอลลาเจนมันสลายตัวเร็วขึ้นดังนั้นตรงไปตรงมาครับใครก็ตามที่มีความเครียดง่ายริ้วรอยตีนกากับหน้าผากจะมาเร็วใครก็ตามที่มีความเครียดง่ายบางทีมีร่องจะมาเร็วทำให้เรารู้สึกว่าตัวเราเนี่ยพลังหมดเร็วบางทียังไม่ถึง4 โมงเย็นเลยเราก็รู้สึกแล้วว่าพลังเราหมดแล้วนะเนี่ยเป็นลักษณะของความเครียดอย่างหนึ่งคือมันแย่งพลังชีวิตผมไปหางานวิจัยจนเจอนะผมเห็นงานวิจัยนี้นานแล้วผมเพิ่งเห็นอีกรอบนึงผมก็เลยรีบเอามาใส่มินิคอร์สวันนี้เลยนะครับทีมงานเอาขึ้นมานะครับงานวิจัยนี้ใช่เลยนะครับเวลาที่ เรามีความเครียดบางอย่างเนี่ยเขาเอาอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ EEG เนี่ยไปวัดดูนะครับว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ย นะครับมันไปกระตุ้นที่ส่วนสมองที่ชื่อว่าอะมิกดาลาหรือเปล่า ฟังผ่านๆเฉยๆนะครับ มันจะฟังชื่อแปลกๆนิดนึงนะครับ สมองส่วนนี้เวลาที่เราเห็นอะไรที่เป็นความทุกข์หรือเป็นความเครียดสมองส่วนอะมิกดาลานะครับจะถูกกระตุ้น แล้วผมก็ไปเห็นงานวิจัยนี้ดีมากนะครับ ฟังชัดๆช้าๆนะครับเขาพบว่าถ้าเราเนี่ยเริ่มต้นทุกวันตอนเช้าด้วยความสุขก่อน ต่อให้ทั้งวันเราเจอเรื่องเครียดหรือเรื่องที่ทำให้เราทุกข์เนี่ยสมองส่วนอะมิกดาลาจะไม่ถูกกระตุ้น เสร็จปุ๊บผมก็ไปเห็นงานวิจัยนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าเราเนี่ยตื่นมาตอนเช้าอะแล้วทำตัวเองให้มีความสุขก่อน ผลสุดท้ายเนี่ยเวลามีความทุกข์ระหว่างวันเนี่ยสมองส่วนอะมิกดาลาจะไม่ถูกกระตุ้น ดังนั้นผมจึงตัดสินใจที่จะออกกำลังกายตอนเช้าเพื่ออะไรหลายคนบอกว่าเอ๊ะออกกำลังกายเกี่ยวอะไรกับความสุข ตอนเช้าเนี่ยผมจะมามโนนะครับว่าวันนี้ผมไปตรวจคนไข้อ่ะสมมตินะผมไปตรวจคนไข้ตอนผมอยู่โรงพยาบาลนะผมก็จะเจอแต่คนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะผมจะแบบจินตนาการนะครับพูดกับตัวเองว่าวันนี้โชคดีจังเลยนะครับที่อากาศดี วันนี้โชคดีจังเลยที่สุขภาพดี วันนี้โชคดีจังเลยที่วันนี้ไม่ป่วยนะครับวันนี้โชคดีจังเลยนะครับที่มีแฟนมีลูกเนี่ยพอเราเริ่มเก็บภาพความสุขในตอนเช้า พร้อมกับการออกกำลังกายรู้ไหมสิ่งอะไรจะเกิดขึ้น เราจึงทนทานนะครับต่อความเครียดระหว่างวันมากขึ้นนะครับหลายคนจะเรียกว่าเป็น self talk ก็ได้ แต่ผมอยากจะบอกว่าเทคนิคนี้เป็นอะไรที่ไปลองใช้ดูนะเมื่อไหร่ก็ตามที่ตอนเช้าเรามีความสุข ทั้งวันน่ะโอกาสที่เราจะมีความทุกข์เนี่ยจะน้อยลง เหตุผลทางวิชาการคือสมองส่วนอะมิกดาลาจะ ถูกกระตุ้นได้ยากขึ้น หรือแทบจะไม่ถูกกระตุ้นเลย ผมเรียกเทคนิคนี้ว่าการ self talk ในพร้อมออกกำลังกายอ่ะสองนี้คือ Industrial Trans Fat นะครับ หลายคนอาจจะมีความมาแล้วว่าไขมันทรานหรือ trans fat เนี่ยมันมีทั้งในอาหารโดยทั่วไปกับในน้ำมันที่ผ่านกรรมวิธีต่างๆนะครับ ที่เราเห็นกันที่มันเขียนว่า refined oil เคยเห็นไหมเนื่องจากเราดูไลฟ์ผ่านมือถือใช่ไหมลองเดินไปครัวนะครับเขาจะเขียนว่าน้ำมันพืชผ่านกรรมวิธี หรือภาษาอังกฤษจะเขียนตัวเล็กๆเลยนะ แอบเราไว้ว่า refined oil พอเราเห็นแบบนี้เราก็จะเริ่มเห็นว่าเฮ้ย ฉันกำลังทานอาหารชนิดหนึ่งที่เข้าไปกระตุ้นให้เกิดความอ้วน ไปกระตุ้นให้เกิดโรคเรื้อรังต่างๆ ไปกระตุ้นให้เกิดมะเร็ง ไปกระตุ้นให้เราแก่เร็วนะครับ โดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ หลายคนก็บอกเอ๊ะทำไมอ่ะ นะครับบางคนบอกก็ไม่ได้ทำอะไรกับชีวิตมากมายเหล้าบุหรี่ก็ไม่มีทำไมถึงมีโรคนั้นโรคนี้ผมบอกว่าไขมันทรานที่เกิดจากกลไกทางอุตสาหกรรมแล้วกันไขมันทรานที่ถูกผลิตจากโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยมันมีส่วนเรื่องนี้เยอะผมเอาภาพขึ้นให้ดูนะครับจะได้เข้าใจทางกลไกมากขึ้นสำหรับใครก็ตามที่เคยเรียนเคมีตอนมัธยมปลายมาก่อนจะพอเข้าใจเรื่องนี้นะครับไขมันเนี่ยปกติแล้วในธรรมชาติเขาจะเรียกว่าไขมันที่เรียกว่าซิสไขมันส่วนใหญ่นะในธรรมชาติจะมีส่วนที่เรียกว่าซิส กับส่วนที่เรียกว่าทราน ลองดูภาพนะครับมันมีตัวบนเขาเรียกซิสตัวล่างเรียกทรานนะครับโดยไขมันในส่วนของซิสเนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่หนึ่งอย่างคือมันจะเป็นไขได้ง่ายเวลาโดนความเย็น และมันค่อนข้างเสียได้ง่ายทำให้เวลาที่บางคนเนี่ยบ่นว่าซื้อน้ำมันมะกอกซื้อน้ำมันชนิดต่างๆน้ำมันรำข้าวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นซื้อมาแบบ extra virgin เลยนะแล้วโดนอากาศนิดหน่อยเปลี่ยนกลิ่นเปลี่ยนสีนะครับสาเหตุเกิดจากไอ้ตัวไขมันกลุ่มซิสนี่แหละมันไม่ทนทานต่อสภาพแวดล้อมพูดง่ายๆคือ มันมีอายุค่อนข้างสั้นดังนั้นทางโรงงานอุตสาหกรรมเขาก็เลยปรับให้เป็นไขมันทรานนะครับภาพนี้นะครับเป็นภาพที่เมืองนอกนะครับผมเลือกยี่ห้อนี้เป็นมันฝรั่งทอดกรอบนะครับเขาใช้น้ำมันมะกอกก็จริงแต่น้ำมันมะกอกที่ใช้เนี่ยเขาใช้น้ำมันมะกอกที่ผ่านกรรมวิธีที่เรียกว่า Refined Oil สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาเอาน้ำมันมะกอกที่เห็นไหมครับสายมันจะยึกยึกยือยือยึกยึกยือยือมันเป็นลักษณะของซิสนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาใส่ขบวนการบางอย่างเขาเรียกว่าการใส่ไฮโดรเจนเข้าไปแล้วก็กลายเป็นสายตรงๆนะครับเขาเรียกไขมันทราน จากการใส่ไฮโดรเจนนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันทนความร้อนได้ดีเอาไปทอดที่ความร้อนสูงๆได้ดีข้อดีคือมันอยู่บน shelf นะครับแล้วอยู่ในห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตได้อย่างน้อย2ปีโดยที่ไม่เสียไม่ต้องใส่ตู้เย็นเลยนะครับก็ไม่เป็นไขอะไรแล้วก็ไม่เสียด้วยนะงั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็เลยมีการผลิตไขมันน้ำมันพวกนี้ที่เรียกว่า Refined Oil อ่ะ เพียบเลยนะครับพอ Refined Oil เพียบเลยนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็เลยทำให้เราเนี่ยมี น้ำมันราคาถูกที่เป็นน้ำมันที่ผ่านกรรมวิธีเต็มท้องตลาดไปหมดเลยนะครับดังนั้น 99% ของน้ำมันที่อยู่ในครัวเราส่วนใหญ่ถ้าเราไม่ได้ตั้งใจเลือกไปเปิดดูเลยครับเขาจะเขียนว่า Refined Oil หรือน้ำมันผ่านกรรมวิธีนะครับน้ำมันพวกนี้เป็นน้ำมันที่มีงานวิจัยอยู่แล้วว่ามันกระตุ้นให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองตีบหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับกระตุ้นให้เกิดอะไรต่างๆมากมายนะครับผมมีงานวิจัยอันถัดไปให้เพราะว่าหลายคนบอกว่าผมปรักปรำน้ำมันเหล่านี้ที่อยู่ในท้องตลาดไหมผมบอกไม่ได้ปรักปรำนะครับผมแค่จะได้บอกว่าวันหนึ่งที่เราเป็นมะเร็งวันหนึ่งที่เราเป็นมะเร็งเต้านมวันหนึ่งเราอาจจะเป็นมะเร็งลำไส้ ผู้หญิงบางคนนะครับอยู่ดีๆก็คลอดบุตรก่อนเวลานะครับบางคนอาจจะเป็นเบาหวานบางคนอาจจะเป็นโรคอ้วนเรื้อรังบางคนอาจจะอยู่ดีๆก็วันหนึ่งก็เป็นภูมิแพ้แพ้อะไรบางอย่างขึ้นมานะครับหรือบางคนก็เป็นหัวใจโรคอัมพฤกษ์เนี่ยจะได้ไม่ต้องตกใจว่าสาเหตุที่ว่าปัจจัยเสี่ยงที่กระตุ้นให้เกิดภาวะเหล่านี้คือไขมันทรานนะครับที่เรียกว่า refined oil นะครับถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือนะครับจะทำให้เรารู้ ว่าอ๋อ วันหนึ่งฉันมีโอกาสเสี่ยงอย่างนั้นมีคนถามผมบอกว่าถ้าเรารับประทานอาหารตามปกติตามร้านทั่วๆไปเขาบอกว่าถ้าเราไม่กินข้าวแป้งน้ำตาลเลยเราจะยังมีโอกาสเป็นโรคอยู่ไหมผมบอกยังมีโอกาสเป็นโรคอยู่เพราะว่าอะไรครับเพราะเรายังกินไขมันทรานอยู่เรายังกิน น้ำมันที่ผ่านกรรมวิธีอยู่ถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้จะง่ายมากเลยในงานวิจัยนี้นะครับเขาเขียนไว้ถ้าใครอยากดูนะครับแคปหน้าจอแล้วลองไปเปิดอ่านดูนะครับเขาจะเขียนเลยว่าไขมันทรานนะครับที่เราเจอบ่อยๆคือมาการีนหรือเนยเทียมแล้วก็น้ำมันที่ผ่านกรรมวิธีหรือที่เรียกว่า refined oil พวกนี้จะกระตุ้นให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจกระตุ้นให้เกิดโรคมะเร็งเต้านมได้กระตุ้นให้เกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้กระตุ้นให้เกิดการคลอดก่อนกำหนดได้กระตุ้นให้เกิดเบาหวานกระตุ้นให้เกิดโรคอ้วนกระตุ้นให้เกิดภูมิแพ้และบลาบลาบลามากมายนะครับกลไกของมันก็ง่ายๆครับมันไปทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายเพราะการอักเสบเกิดขึ้นตรงไหนนะครับบริเวณนั้นก็จะเกิดโรคขึ้นมาได้ข้อที่3คือ คาร์โบไฮเดรตสูงผมไม่ได้บอกว่าห้ามกินแป้งผมไม่ได้บอกว่าห้ามกินน้ำตาลผมไม่ได้บอกว่าห้ามกินข้าวไม่ใช่นะครับคำว่าคาร์โบไฮเดรตสูงหมายความว่าเวลาที่เรากินในปริมาณเกินความจำเป็นนะครับมันอาจจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีการอักเสบที่เกินกว่าจะสามารถควบคุมได้ผมยกตัวอย่างก่อนเอางานวิจัยขึ้นมาก่อนนะครับแล้วผมจะอธิบายกลไกแบบนี้ให้ทุกคนพอมองเห็นภาพชัดๆจริงๆแล้วร่างกายของเราเนี่ยมีระบบในการลดการอักเสบอยู่แล้วหมายความว่าเวลาที่เรากินคาร์โบไฮเดรตเข้าไปร่างกายมีการอักเสบนิดนึงอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเรากินคาร์โบไฮเดรตเข้าไปมากเกินความจำเป็นร่างกายก็จะเปลี่ยนข้าวแป้งน้ำตาลเหล่านี้ที่ถูกย่อยแล้วนะครับให้กลายเป็นไขมันสะสมในร่างกายแล้วทำให้เราอ้วนขึ้นดังนั้นการที่เราลดข้าวแป้งน้ำตาลลงแล้วออกกำลังกายสม่ำเสมอจะทำให้ร่างกายเนี่ยไม่ได้รับคาร์โบไฮเดรตเกินความจำเป็นแล้ว มันก็จะทำให้เราไม่อ้วนหรือผอมลงด้วยซ้ำมันจะทำให้เราไม่เป็นโรคเรื้อรังต่างๆที่ผมพูดไปนะครับแล้วมันจะทำให้เรานะครับ แก่ช้าลงด้วยอ่ะดูงานวิจัยนะครับในงานวิจัยเขาบอกว่าเวลาที่เราเทียบกันนะบอกว่าเรากลัวไขมันใช่ไหมผมเห็นคนไทยหลายๆคนมักจะบอกว่ากลัวไขมันจังเลยอะแต่งานวิจัยนี้ฟังชัดๆช้าๆเขาบอกว่าเทียบกันระหว่างอาหารไขมันสูงที่เราเห็นในข้อ2กับอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูงเขาพบว่าอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูงเขาใช้คำว่า High carbohydrate diet induced greater inflammation นะหมายความว่าแปลแบบง่ายๆเลยนะอาหารคาร์โบไฮเดรตสูงเกินความจำเป็น กระตุ้นการอักเสบอย่างยิ่งใหญ่ในร่างกาย <laughs> โอ้โหนะเขาใช้คำว่า greater inflammation เลยนะ คือมัน ก่อให้เกิดการอักเสบในร่างกายมากกว่าการกินอาหารไขมันสูงนะครับ ดูไม่ผิดนะครับ งานวิจัยนี้เพิ่งทำตอนปี 2020 อัปเดตไหมโอ้โห เป็นมินิคอร์สก็ต้องอัปเดตกันหน่อยนะครับทำตอนปี 2020 เลยเขาสำรวจเรียบร้อยแล้วนะครับว่าถ้าเราเทียบกันระหว่างคาร์โบไฮเดรตสูงกับไขมันสูง เขาพบว่าอาหารคาร์โบไฮเดรตสูงเนี่ยกระตุ้นการอักเสบได้มากกว่าไขมันที่มีน้ำมันเยอะๆนะผมไม่ได้บอกว่าให้กินน้ำมัน แต่ผมแค่จะบอกเฉยๆว่าเวลามนุษย์เรียนนะครับ ถ้ามนุษย์เรียนโดยการเปรียบเทียบจะเห็นภาพได้ สิ่งที่เราเคยกลัวคืออาหารไขมันสูงใช่ไหมผมมาปลดล็อกข้อ 2 แล้วว่าอาหารไขมันสูงที่น่ากลัวคืออาหารไขมันสูงที่ผ่านกรรมวิธี หรือที่เราเรียกว่า refined oil รวมถึงมาการีนหรือเนยเทียม แต่พอเราบอกว่าข้อ 2 ดูน่ากลัวนะ อาหารจากธรรมชาติเลยนะ ที่เป็นข้าวแป้งน้ำตาลที่เกินความจำเป็นที่เรากินเยอะๆจนเราอ้วนเนี่ย กระตุ้นการอักเสบทำให้เราแก่เร็วทำให้เราอ้วนทำให้เกิดโรคต่างๆเนี่ยได้มากกว่าด้วยซ้ำนะถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้เห็นไหม เราจะได้มองเห็นภาพว่าอ๋อมองเห็นภาพแล้วไขมันน่ากลัวไหมน่ากลัวถ้าเป็นไขมันทรานส์แต่คาร์โบไฮเดรตสูงเกินความจำเป็นที่เรากินเข้าไปแล้วทำให้เราอ้วนเนี่ยทำให้เราเป็นเบาหวานเนี่ยน่ากลัวยิ่งกว่านะครับถ้าเข้าใจเรื่องนี้จะได้อ๋อพอมองเห็นภาพอ่ะดังนั้นจริงๆการจัดการน่ะง่ายมากเลยนะครับคือการที่มื้อไหนที่เราน่าจะต้องใช้คาร์โบไฮเดรตเรากินคาร์โบไฮเดรตเยอะได้อย่างเช่นเราทำงานตอนเช้าใช่ไหมเรากินคาร์โบไฮเดรตมื้อเช้าเยอะหน่อยพอกลางวันเราเหลือเวลาแค่ครึ่งวันเราจะเลิกงานแล้วเราลดคาร์โบไฮเดรตครึ่งหนึ่งของมื้อเช้าดีไหมส่วนมื้อเย็นเนี่ยกินคาร์โบไฮเดรตน้อยๆค่อยๆลดลงช้าๆผมจะได้ไม่ร่วงเหมือนกับไลฟ์ที่แล้วนะค่อยๆลดลงนะครับร่างกายจะได้ไม่ตกใจไม่เกิด crash diet เกิดขึ้นสำหรับตัวเราผมก็จะไม่ร่วงด้วยแล้วค่อยๆเพิ่มโปรตีนกับผักใบเขียวมื้อเย็นจะได้อิ่มนอนหลับสบายนะครับข้อสุดท้ายนะครับเป็นอะไรที่จะช่วยตอบโจทย์ได้นะครับสำหรับใครก็ตามที่ซีเรียสเรื่องการออกกำลังกายนะครับหลายคนจะบอกว่าอะไรนะเวลาที่เราเนี่ยทำชีวิต slow life ขยับตัวน้อยๆพวกนี้จะส่งผลเสียต่อสุขภาพไหมผมบอกว่าส่งผลเสียแน่นอนนะผมไม่ได้บอกว่าห้ามใช้ชีวิต slow life นะครับแต่ผมไม่แนะนำให้หยุดออกกำลังกายผมไม่แนะนำให้ทำตัวแบบนอนทั้งวันผมไม่แนะนำให้ทำตัวแบบไม่ค่อยได้ขยับขย่งขยับขาเพราะว่ามันมีงานวิจัยพบว่าเวลาที่เราขยับตัวน้อยเนี่ยปรากฏว่าอัตราการตายจะเพิ่มขึ้น ยกตัวอย่างแบบนี้เห็นภาพจะชัดอ่ะทีมงานเอางานวิจัยภาพสีขาวขึ้นมาด้วยนะครับนะเขาพบว่าในงานวิจัยเนี่ยนะที่ผมกำลังจะโชว์ขึ้นให้ดูเนี่ยเขาบอกว่าเวลาที่มนุษย์คนเราเนี่ยยังมีความทะเยอทะยานอยู่ ยังมี กิจกรรมที่ต้องทำช่วยเหลือตัวเองอยู่ทุกๆวันเนี่ยเขาพบว่ามันจะลดอัตราการตายได้มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็น วัยทำงานหรือวัยผู้สูงอายุ ผมอยากจะบอกนะครับว่างานวิจัยนี้นะครับเขาทำในวัยผู้สูงอายุเพื่อจะเห็นความแตกต่างชัดๆเพราะว่าถ้าทำงานวิจัยตั้งแต่ตอนนี้สมมุติผมมาอายุ 39 ใช่ไหม ทำไปเรื่อยๆอีก 30 ปีคงไม่มีใครอยู่รอดนะครับเพราะงานวิจัยมันคงหายไปเขาก็เลยทำงานวิจัยในคนสูงอายุคืออายุเกิน 60 ขึ้นไปแล้วลองสังเกตดูซิว่าคนที่ยังทำงานช่วยเหลือตัวเองทำกิจกรรมเองทุกอย่างทำกับข้าวเองหรือไปช้อปปิ้งเองขับรถเองนะครับยังมี activity อยู่ยังมีกิจกรรมที่ทำอยู่เขาเปรียบเทียบกันว่าระหว่างคนที่แบบมีลูกมาคอยเซิร์ฟให้ตลอดคุ้นๆไหม ที่บ้านเราจะมีแบบนี้นะครับก็คือพ่อแม่บางคนบอกว่าฉันไม่ทำอะไรแล้วฉันแก่แล้วทุกอย่างให้ลูกเสิร์ฟหมดนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาที่เราเนี่ยฝันแบบนั้นว่าต่อไปตอนแก่ฉันจะไม่ค่อยทำอะไรแล้วจะให้คนอื่นเสิร์ฟหมดเขาพบว่าเวลาที่เราขยับตัวทำกิจกรรมน้อยลงเมื่อเทียบกับตอนที่เรายังอยู่ในช่วงวัยทำงานหรือวัยกลางคนเนี่ยเขาพบว่าอัตราการตายเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเรายังทำทุกอย่างเองหมด ทำได้เองกินข้าวเองทำกับข้าวเองขับรถเองไปช้อปปิ้งเองไปส่งหลานที่โรงเรียนเองสมมุตินะครับพอเรามีกิจกรรมแบบนี้มันทำให้อัตราการตายลดลงนะครับพอเรานะครับทำแบบนี้นะครับมันจะช่วยทำให้เรา นะครับลดโอกาสการตายแล้วทำให้เราแก่ช้าลงด้วยอย่างนี้ดีมากนะครับเขาบอกว่าเวลาที่เราเข้าใจเรื่องนี้หมายความว่าเราจะไม่วางแผนเกษียณตลอดชีวิตจำคำผมไว้นะผมไม่ได้พูดว่า เราจะไม่เกษียณทางการเงินไม่ใช่แต่เราจะทำตัวเหมือนเราอายุ เท่าเดิมตลอดไปนะวันนี้ผมอายุ39ผมก็จะใช้ชีวิตเหมือนอายุ39ไปตลอดใครที่กำลังจะเข้าวัยเกษียณและจะใกล้จะ60แล้วคิดว่าตัวเองจะเกษียณไปอยู่บ้านเฉยๆแอะแอะอย่าเด็ดขาดนะครับถ้ากลับไปอยู่บ้านแล้วตัวเองรู้สึกไม่มีคุณค่าเมื่อไหร่นะครับจงเตรียมงานไว้นะครับอะไรบางอย่างที่เป็นงานที่อาจจะไม่ได้สร้างเงินก็ได้แต่สร้างคุณค่ากับตัวเราและคนรอบข้างสิ่งนั้นจะเป็น passion นะครับที่ทำให้เรายังมีชีวิตต่อได้อีก10 ปี 20 ปี 30 ปีนะครับกราฟนี้จะช่วยบอกเราว่า ไม่ว่าจะเป็นโรคเรื้อรังต่างๆไม่ว่าจะเป็นมะเร็งหรืออะไรก็ตามเขาเปรียบเทียบกันระหว่างคนที่มีโรคประจำตัวแล้วใช้ชีวิตตามปกติกับคนที่มีโรคประจำตัวแล้วนอนอยู่บนเตียงเฉยๆทำตัวเหมือนคนแบบ หมดสิ้นจบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเขาพบว่าแปลกมากเลยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เรามีโรคประจำตัวแล้วเราเริ่มออกกำลังกายสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะช่วยทำให้เราเนี่ย มีโอกาสตายจากโรคที่เป็นช้าลง เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราเกษียณแล้วจากงานวิจัยบอกเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราขยับตัวเร็ว เรายังมี passion เรายังมีแรงบันดาลใจอยู่ อายุจะไม่ได้สัมพันธ์กับร่างกาย บางคนอายุ 70 80 ยังเดินทางรอบโลกอยู่เลย ใครก็ตามที่ออกไปทำงานนอกบ้านต้องลดความอ้วนได้ง่ายกว่า เพราะยิ่งเราออกไปขยับตัวมากๆ เราก็ต้อง burn มากถูกต้องไหมดังนั้น คนที่เขาอยู่บ้านเขาออกกำลังกายนิดๆคุมอาหารเขายังสามารถผอมได้แล้ว
ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆ แบบนี้สามารถกด subscribe ใน YouTube Facebook IG TikTok แล้วทีมงานของผมจะส่งความรู้ดีๆ เหล่านี้ไปถึงมือถือเพื่อนๆทุกวัน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ